สัมภาษณ์ยังไงให้ลูกน่ารักออกแล้วลูก เธอน่ารักมากไปไปโอดิโอแล้วใดๆน้องก็พูดถึงแม่แล้วน้องลุยธุรกิจเนาะทุกคนนะตอนนี้น้องลุยธุรกิจ น้องทำหลายอย่างมากไปไปโอดิโอคือแบบ แต่น้องก็ไม่ได้ทิ้งการร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้นะคะ น้องยังไม่ทิ้งแต่ด้วยแบบอยากลองทำธุรกิจปีนี้ น้องอยากลองลุยจากที่น้องพูดอะมีธุรกิจหลายอย่างที่น้องลงไปทำเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่แน่ๆรอกลางปีนี้ทุกคน ลุ้นแล้วอะเขาจะได้เล่นด้วยกันไหมอะหนังอะหนังหรือละครก็ไม่รู้คิดว่าเป็นหนังฉีกบทเพื่อนเนี่ย จะฉีกแล้วเหรอ อู้จะฉีกแล้วเป็นอะไรอีกเลยเนี่ย บทเพื่อนจะฉีกแล้ว ใช้คำว่าฉีกบทเพื่อน มันต้องเล่นกับเพื่อนสินึกออกไหมฉีกบทเพื่อนมันต้องโยงไปถึงนุกธนดลสิเพราะมีเพื่อนอยู่ หรือไปเล่นกับใครโอ๊ยเอาแล้วสับสนนั่นแหละทุกคนโอ๊ยคิดเหมือนกันไหมล่ะ
คุณน้อยหนามาแต่ง
มัน มีทั้งหมด10นักแต่งเราเลือกเป็นคุณน้อยหนาเพราะว่า
อ่าฮะ คือ10ศิลปิน10คนก็เลือกไหมหรือว่าแบบคละกัน
ก็เลือกทั้งหมดครับใช่ก็เลือกมา1ท่าน
ทำไมถึงชอบสไตล์การแต่งเพลง
เพราะว่ามันดูเข้ากับร่องเสียงเราดีเนื่องจากเราร้องเพลงไม่ค่อยเก่งเราก็เลยเลือกเพลงที่มันตรงกับร่องเสียงเราได้ครับ
เออ มีคนบอกปายเหรอว่าปายร้องเพลงไม่เก่ง
ก็มีนะ
แต่เมื่อกี้อย่างที่ปายบอกว่าอะอย่างว่าปีที่แล้วเรามาการแสดงเราก็ได้รับบทเรียนแล้วปีนี้เราก็จะพัฒนาแปลว่าในทุกๆงาน
อือฮึ
เราก็จะกลับไปย้อนดูว่าโอเค เราต้องปรับปรุงตรงไหนพัฒนาตรงไหนใช่ปะ
ดูตลอดแล้วก็อ่าน feedback ตลอดครับว่าเราควรทำตรงไหนมากเพิ่มขึ้นหรือว่าเราควรโฟกัสจุดไหนมากกว่านี้ใช่
แต่คนเขาก็ชมปายพอมันถือว่าโดนติอย่างเงี้ยปายก็จะกลับไปพัฒนาตัวเองไม่ได้เป็นการต่อต้านจากโซเชียลหรืออะไรเงี้ยปายรู้สึกยังไง
คือมันเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่เป็นลูกปลายมาเพราะว่า ก้มหน้ายอมรับก่อนแล้วเราก็ค่อยแก้ไขในสิ่งที่มันผิดพลาดจริงๆเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่ได้รู้ในจุดบอดของเราพอทุกคนก็เหมือนกระจกสะท้อนมาว่าเราควรเปลี่ยนแปลงขึ้น
แต่มันท้อไหมเพราะแบบอย่างคอมเมนต์ก็คือแบบ
อย่าง เออ
เออก็ไปไกลอยู่
มีท้อแล้วก็มีร้องไห้บางคอมเมนต์ด้วยเพราะว่ามันเจออะไรหลายหลายหลายอย่างมาจนมาปีนี้ก็คอมเมนต์จากเคยร้องไห้ตอนนี้ก็ไม่ร้องแล้วก็ค่อยๆ active ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
แสดงว่าโซเชียลมันก็มีผลกับชีวิตของเรา
มีผลต่อเราด้วยไหม
มีมากเลยตั้งแต่สมัยยุคแรกๆที่ดังไม่เสพโซเชียลเลยไม่อ่านเลยตั้งแต่พันทิปดังๆแรกๆใช่
อือฮึ เออ โอ้โหนานมาก
เฮ้ยผมพันทิปเลยนะ
นานมากค่ะ
พันทิปปะเนี่ยดาราพันทิป
เอ้ย
ดาราพันทิปป่ะ
พันทิปมีเป็นร้อยหน้า
เธอมีตั้ง
เออ
แป๊บนึง
กระทู้หรือเปล่ามีแบบเป็น
เออ
มีแต่เขาตั้งกระทู้นี่แหละ
มาตั้ง
เออ
เมื่อก่อนประเด็นข่าวมาจากพันทิปนี่แหละ
มาจากพันทิปใช่ไหมเออส่วนมากมาจากพันทิปเนาะไปเนาะ
แต่มันก็ทำให้เรา
อุ้ยเราเกิดไม่ทันพันทิปอ่ะ
โตขึ้น
อุ้ยแรงมากจริงเหรอ
แต่มันก็ทำให้เราโตขึ้นใช่ไหมปาย
ทนายฝ่ายนั่นเราอ่ะ
ใช่ทุกๆปีจะสอนให้เราโตขึ้นแล้วก็เติบโตจากสิ่งรอบข้างทั้งหมดครับ
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้ดูเหมือนว่าเราจะหยุดพัฒนานะทำไมถึงแบบ เออทำไมถึงยังกังวลในเรื่องของคอมเมนต์ต่าง
มันก็มีเฟลบ้างในสิ่งที่เราตั้งใจทำแล้วมันไม่ได้เป็นผลตอบรับจากทุกคนขนาดนั้นใช่เราก็เลยสามารถ ไม่เนตตัวเองว่าอ่ะไม่เป็นไรมีคนรักก็ต้องมีคนไม่รัก
ก็อย่างว่าเนาะจะทำให้ถูกใจคนร้อยคนก็ไม่ได้
ใช่ครับ
แต่ดูเหมือนปีนี้นี่เราดูโตขึ้นนะถ้าเทียบเมื่อกี้ที่บอกว่าปีก่อนๆเรายังแบบยังร้องไห้ยังเสียใจปีนี้ดูโตขึ้นนะ
ใช่
มีแฟนยัง
โตโตโตขึ้นฮะ
อุ้ยอะไรเนี่ย
อะไรนะ
ไม่มีจ้า
ถามเลย
ไปเรื่องแฟนเลยเหรอ
อยากจีบไหมล่ะจ๊ะ
หยุดหยุดติดต่อนะ
เอาเรื่อง เอาโตขึ้นก่อนเอาโตขึ้นก่อนเดี๋ยวก็ไปเรื่องแฟนเอาแล้วก็ไป
เอาโตขึ้นก่อนอย่า ไปสนใจมัน
เออนี่กำลังวัยประถมอยู่จะข้ามไปวัยรุ่นแล้ว
เรื่องแฟนรุ่นชอบข้ามประเด็น
โอ้
นะ
เอานะ
เบนชอบข้ามประเด็นน่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ย
เออ
อะไรที่ทำให้เราต้องโตให้เราต้องโต
คือหลังจากกลับบ้านไปแม่แก่ขึ้นทุกวันครับอยากประสบความสำเร็จในชีวิตตัวเองให้แม่เห็นว่า เส้นทางที่เราเลือกเดินเนี่ยมันมั่นคงต่อชีวิตเรามากๆนะแล้วก็อยากจะทำให้ท่านภูมิใจเรื่อย
มีการบอกพ่อแม่ไหม
ๆก็บอกแม่บอก mindset ของเราแต่ละวันว่าเราจะทำอะไรจะคิดอะไรอยู่
เพราะตอนนี้ ปายก็ต้องดูแลแม่
ใช่ดูแลแม่ดูแลธุรกิจแล้วก็มี ทีมงานเพราะตอนนี้ก็เปิดบริษัทเป็นของตัวเองใช่
ก็ดูเหมือนเราก็พยายามสร้างความมั่นคง
ใช่
แม่อยู่ไหนทุกวันนี้แม่อยู่ที่
ตอนนี้แม่อยู่ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอ๋อ
แต่ได้คุยกันทุกวันเลย
ก็คุยกันทุกวันเพิ่งมาจากขอนแก่นเมื่อวานครับ
เพราะ
แม่เขาห่วงอะไร
แม่ก็ห่วงสุขภาพเราอย่างเดียวแล้วก็การใช้ชีวิตใช่
มีอะไรที่แม่ต้องบอกปายทุกวันหรือว่าเป็นแบบ เวลาที่พอแล้วแม่บอก
ก็มีแบบทำงานหักโหมมากเกินไปแล้วก็ เหมือนทำแคมป์อ่ะก็ลุยเองทำทั้งหมดเลยใช่ตากแดดตากฝนตากลมอยู่เห็นไหมหน้าดำมาแล้ว
แล้วแม่ก็ต้องเห็นว่าเราแบบไอ้เนี่ยนะ
ใช่
แล้วแม่ว่าไงอ่ะ
ก็แม่ก็ส่งกำลังใจให้เพราะว่าแม่ก็ขัดไม่ได้อยู่แล้วอยากทำ
เราชอบอะไรก็แม่ก็
ใช
แม่ก็ต้องรับนอนนะ
่
เอาไปสิ